ว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับเปิดเผยว่าเหตุการณ์ปะทะกันที่เกิดขึ้นนะครับในขณะนี้ได้มีการพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาครับเชื่อว่าอีกไม่นานสถานการณ์ในพื้นที่จะดีขึ้นนะครับส่วนวันที่ 5 ของการปะทะกันของทหารทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นในช่วงบ่ายที่บริเวณภูมะเขือด้านปราสาทพระวิหารอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับถัดจากนั้น1 ชั่วโมงต่อมานะครับได้เกิดการปะทะกันที่บริเวณด้านปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาควายที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับ
ลงนี้แล้วลงนี้แล้ว นี่ แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ ไหมเข้าถนนไหม นั่นเห็นไหมมันเริ่มจะเข้าถนนแล้วน่ะอย่าเพิ่งไปไหนเลยตอนนี้อย่าไปไม่
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับโดยชาวบ้านหนองคันนาและเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านตำบลตาเมียงต้องวิ่งหลบหนีเข้าที่กำบัง บางคนใช้ร่องน้ำเป็นที่หลบภัยหลังจากทหารกัมพูชาได้ปะทะกับทหารไทยที่บริเวณแนวชายแดนปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทม
ไปขยับ ไปเลยไปเลยผ่านมาก่อนผ่านมาก่อน ผ่านไปผ่านไปเร็ว ไม่แล้วผ่านเลยผ่านไป
การปะทะกันเกิดขึ้นเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 14 นาฬิกานะครับทหารกัมพูชาได้ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดยิงเข้ามาที่บ้านหนองคันนา1 ชั่วโมงหลังจากนั้นครับการปะทะกันเริ่มหนักขึ้นทหารไทยจึงยิงปืนใหญ่โต้ตอบจำนวนหลายชุด
พาออกไปจากบ้านเร็ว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  ออกไปเลย
อ๋อมันจะกระชากถอยหลัง
ครับถอยหลังนิดหน่อยครับนี่
มันยังอยู่เนี่ย
มันแตกแล้วโอ้ BM21 นะ
นั่นแหละ
มีรายงานว่าทหารกัมพูชาได้ใช้เครื่องยิงลูกจรวดหลายลำกล้องแบบ BM21 ยิงเข้ามาที่หมู่บ้านโคกแสลงบ้านหนองคันนาบ้านพนมดินบ้านหนองจูบบ้านอุโลกอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์และบ้านโคกกระชายอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดกับแนวปะทะของทหารมากที่สุดและนี่ก็คือภาพความเสียหายที่เกิดขึ้น
หลุมกอไม้
มันลงได้เลยรังลุ่มเนี่ย
มันเสร็จ ที่มันลงมานี่ครับนี่ครับสะเก็ดที่เจ้าหน้าที่เอาไปไม่หมด ทั้งมากเลยครับนี่เพราะว่า ลงตรงนี้ไปลงตรงนั้นแล้วก็ ลงจุดนั้นจุดนั้นจุดนั้นมัน แต่ว่ามัน ถ้าจะหลบไม่ทันหรอกครับพอมันมาพร้อมกัน ไล่ๆกันมาเลย
แรงไหมครับ
แรงครับแรง
ตอนนั้นพ่ออยู่ไหน
ตอนนั้นผมก็อยู่กับชาวบ้านนี่ครับบอกว่า ให้ชาวบ้านหลบไปก่อนนะ เด็ก ผู้หญิงคนชราเงี้ยออกไปก่อนเหลือแต่ ผู้ชายจะกัน รักษาทรัพย์สินบ้านเรือนของพี่น้อง พอมันมา มัน หลบไม่ทันนะครับต่างคนก็ต่าง
หมอบ
หลบหมอบลง แต่เสียงนี่โอ้โห ฝุ่น ควันตรงนี้ตรงนี้ครับตรง ห่างจากนี้ไฟก็ไหม้
อืม
มันมาตกหน้าบ้านผู้ใหญ่ครับ มาตกหน้าบ้านผู้ใหญ่ก่อนแล้วมาตกลูกที่สองครับลูกที่สองครับ
อืม
ครับผมเป็นลูกที่สองครับลูกที่สอง
เหตุการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงชุลมุน
เหตุการณ์ช่วงนั้นชุลมุนครับตอนนั้นเหตุการณ์ยังชุลมุนอยู่ครับ ครับผม
ดังไหมตอนนั้น
ดังมากครับดังมากดังสะเทือนสนั่นหวั่นไหวเลยครับตรงนี้ จุดนี้ครับดังมากครับ
แล้วเราอยู่กันยังไงเนี่ย
เราอยู่นั่งข้างๆครับนั่งข้างๆนี้จะไม่นั่งข้างๆพอได้เสียงปืนตกหน้าบ้านผู้ใหญ่แล้วเราก็โดดหลบมาข้างทางครับผม ครับผม
อืม
แล้วลูกนี้เป็นลูกที่สองครับ
มากี่ลูกทั้งหมด
11ลูกครับตอนไอ้ตรงที่เห็นนี่11ลูกครับ
ในบริเวณนี้นะครับ
ครับผม11ลูกครับผม11ลูก
รู้สึกยังไงตอนนั้น
สั่นมากครับกลัวแต่ก็อย่างว่าเราเกิดมาเป็นไทยเราต้องสู้อยู่แล้วครับตรงนี้จุดนี้ครับผม
เราหมอบนะหรือเราหนีไป
แล้วหมอบครับ มันมาเป็นชุดเลยครับมาเป็น จุดใหญ่ๆเลยครับผมมาแบบ เราตั้งตัวไม่ติดครับผม
อืม
ประจำที่ทุกหน่วยตาม เอาสามคันเลยถึงจะหมด เจ้าหน้าที่ประจำที่ทุกหน่วยตามเดิมเปลนะครับ ประจำจุด บอร์ดเตรียมเอาไว้
ผลกระทบจากเหตุการณ์ปะทะกันในครั้งนี้นะครับมีทหารได้รับบาดเจ็บเบื้องต้น3นาย ซึ่งขณะนี้ถูกเจ้าหน้าที่นำตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลพนมดงรัก และยังมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บอีก3คนนะครับ เป็น